ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน นายวรพัฒน์ พรรัตนกิจกุล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดราชสโมสร ประธานคณะกรรมการ นายธีรพงศ์ สิริรักษ์ ผู้ทรงคุณวุฒิสถานศึกษา กรรมการ และนางสาวสุรีรัตน์ อมรมณีกุล ครูชำนาญการโรงเรียนวัดราชสโมสร กรรมการ ประวัติส่วนตัว นางสาว Kantiya Khetsathan ชื่อเล่น อุ๋มอิ๋ม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ภูมิลำเนา อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย รับราชการเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนวัดราชสโมสร อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี ประวัติศึกษา ระดับประถมศึกษา จบจากโรงเรียนบ้านห้วยมุ่น จังหวัดเลย ระดับมัธยมต้น จบจากโรงเรียนบ้านห้วยมุ่น จังหวัดเลย ระดับมัธยมปลาย จบจากโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคม จังหวัดเพชรบูรณ์ และระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรี จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม คณะครุศาสตร์ เอกวิชาภาษาไทย เกียรตินิยมอันดับสอง ภาระหน้าที่ด้านการสอน สอนวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ส ม วิชางานประดิษฐ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วิชาหลักสูตรต้านทุจริต ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วิชาดนตรีชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วิชาสังคมชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วิชาหน้าที่พลเมืองชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วิชาลูกเสือชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง รวมชั่วโมงในการสอน ยี่สิบเอ็ด คาบต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูเวรประจำวันศุกร์ สอง ครูเวรขายสหกรณ์ประจำวันจันทร์ สาม ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สี่ รับผิดชอบงานด้านอนามัยและโภชนาการ ห้า ครูหัวหน้าประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และ หก รับผิดชอบตัดงานพัสดุ งานด้านการปฏิบัติการสอน หนึ่ง ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้วิชาที่ได้รับมอบหมาย พร้อมบันทึกหลังสอน สอง การเตรียมการสอน มีการศึกษาเนื้อหาล่วงหน้า เตรียมสื่อการเรียนและการสอน สาม ดำเนินการสอนหรือใช้วิธีการสอนในแบบต่างๆ ให้เหมาะสมกับเนื้อหาและผู้เรียน งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง งานดูแลฝ่ายอนามัย สอง ครูเวรประจำวันจันทร์ ภาคเรียนที่หนึ่ง สาม ปฏิบัติงานอื่นๆตามคำสั่งของโรงเรียน รายงานการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัยสำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้าแต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามระเบียบข้าราชการครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันจันทร์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ยืนรับนักเรียนหน้าโรงเรียน วัดไข้ และให้นักเรียนล้างมือก่อนเข้าโรงเรียน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และลงนามถวายพระพร เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง คุณธรรม จริยธรรมสำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมแห่เทียนพรรษา และถวายเทียนจำนำพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษา ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี มีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ข้าพเจ้าให้ความรู้เพิ่มเติมที่นอกเหนือจากเวลาเรียนโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าใช้กระดาษที่ยังเหลืออีกหน้าในการทำใบงานให้นักเรียน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าสร้างความเสมอภาค เป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน การเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา สอนเสริมและสอบซ่อม ในช่วงพักกลางวันและช่วงเลิกเรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่น ทุ่มเท ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ทั้งสื่อทำมือและสื่อเทคโนโลยี องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการปรับปรุงสื่อการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนอยู่เสมอ สาม ด้านการพัฒนาตนเอง การมีส่วนร่วมในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการอบรมออนไลน์ และทำเกียรติบัตรออนไลน์อย่างสม่ำเสมอ สี่ ด้านการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีการประชุมพร้อมคณะเพื่อวางแผน และช่วยกันหาข้อมูลประกอบการทำงานเสมอ เพื่อให้งานออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุด ห้า ด้านกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป หรืองานบริหารวิชาการ หรืองานกิจการนักเรียน งานงบประมาณ หรืองานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม หก ด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง ข้าพเจ้า นางสาว Kantiya Khetsathan ครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดราษฎร์สโมสร